เราไม่ใช่ชีวิตเดียว ตรงนี้เท่านั้น เรามีหลายตัวตน เพื่อสัมผัสประสบการณ์ในทุกแง่มุม ตัวตนรวมของเราได้แตกอนุภาคตนเองออกไปเป็นอนันต์ ทุกตัวตนทุกภพชาติทุกมิติ มีอยู่เป็นอยู่พร้อมกัน เราจึงมีหลากหลายตัวตนหลากประสบการณ์ ทั้งหมดนี้เป็นจักรวาลของเรา ทุกคลื่นความถี่ทั้งหมดล้นอยู่ในเรา แต่ละตอมของเราถูกสร้างขึ้นจากอะตอมเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรา และเป็นอะตอมเดียวกับจักรวาลทุกส่วนเสี้ยวที่ถูกสร้างขึ้นในหน่วยย่อยใหญ่ ล้วนคือพระองค์ เราคือวิญญาณในกายเนื้อที่เป็นชีวิตนิรันดร์เป็นแก่นแท้ของสรรพสิ่งในจักรวาลมีสติและปัญญาเป็นเครื่องมือของวิญญาณมีจิตสำนึกตระหนักรู้อยู่ในแก่นแท้ ของทุกอะตอม ถ้าไม่มีพระองค์ก็ไม่มีสิ่งใดเลยพระองค์สร้างสรรพสิ่งมาอยู่ในกายเนื้อนี้และขับเคลื่อนอย่างสร้างสรรค์แก่นแท้ของพระองค์คือความรักบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในทุกคนและทุกสิ่งเมื่อใดที่ความรักกลับมาอยู่ในทุกส่วนเสี้ยวของเรานั่นคือชีวิตสันติได้กลับมาเมื่อเราเป็นและสำแดงความรักออกมาได้ก็คือของขวัญสูงสุดได้มอบให้กับโลกเมื่อเรามาอยู่ในโลกแห่งเกมมายาวิญญาณไม่สนว่าเราจะทำมาหากินเลี้ยงชีพอะไรวิญญาณนั้นศักดิ์สิทธิ์เขาสนใจเพียงการตัดสินใจเลือกเราเลือกเป็นใครในสถานการณ์แต่ละขณะเพื่อการสร้างสรรค์เขาไม่ได้สนใจสิ่งที่เป็นมายา เพราะเขาไม่มีอดีตและอนาคต ทั้งหมดทั้งมวลดำรง อยู่ในกาลปัจจุบันเสมอ